จับเข่า เล่าเรื่อง
ความเดิมตอนที่แล้วพวกพญาคร้าวออกล่าพวกทะเลิศแล้วทำให้อาก้วยผู้ได้ยินข่าวจะไปแจ้งกับพวกทะเลิศทว่าก็ต้องพบเจอกับพวกพญาคร้าวเป็นอุปสรรคระหว่างทางแต่มาลีหญิงสาวก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ทันจนอาก้วยนั้นผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ เคราะห์ร้ายจึงตกมาอยู่ที่มาลีแทนทว่าก็ยังดีมีชายปริศนาเข้ามาช่วยหญิงสาวเอาไว้ทันขณะที่พวกพญาคร้าวกำลังดูร่างของลูกน้องตนที่กำลังตายอย่างน่าสยดสยองสัตว์เลื้อยคลานค่อยๆโผล่ออกมาจากร่างกายของชายทั้งสามขโมยกล่าวว่าพวกของดำมันออกจากร่างพวกนี้ไปหมดแล้วไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอีก แต่หากให้มั่นใจก็ต้องสะกดวิญญาณพวกมันทั้งสามเอาไว้เสียหน่อย พ่อหมอนามว่าขโมดกล่าวแล้วก็หันไปทางพญาคร้าวเขาส่งสายตาราวกับขออนุญาตพญาคร้าว ชายผู้เป็นพญาทำสีหน้าว่าได้เป็นอันรู้กันขโมดไม่รอช้าจัดการเอามีดหมอในมือของตนเสียบไปกลางหน้าผากของชายคนแรกเขาก็สวดมนต์บทคาถาเป็นภาษาของเขา ต่อมาชายคนที่สองขโมดก็ทำไม่ต่างกัน และมายังคนสุดท้ายที่ขโมดจะกระทำเหมือนเดิมแต่ทว่าชายคนที่สามนั้นยังคงรู้สึกตัวขโมดเห็นแววตาที่จ้องมาที่ตนเหมือนกับว่าชายคนนี้กำลังร้องขอชีวิตด้วยแววตาที่เศร้าและกลัวด้วยที่พ่อหมอขโมดนั่งยองๆบังใบหน้าของชายคนนี้อยู่ทำให้พวกพญาคร้าวมองไม่เห็นว่ามีหนึ่งในสมุนของตนนั้นรอดชีวิตอยู่ ทว่าขโมดพูดอย่างเบาเสียงอย่าถือโทษโกรธกันเลยนะสิ้นคำพูดพ่อหมอต่างแดนใจเหี้ยมก็แสยะยิ้มเขาลงมีดหมอปักไปยังใจกลางหน้าผากของชายคนนี้แม้ว่าเขานั้นยังไม่ตายก็ตามหมอผีนามว่าขโมดเขาไม่แม้แต่จะชะงักที่จะลงมีดหมอปลิดชีวิตของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่นานนักเมื่อทั้งสามโดนมีดหมอของขโมดปักกลางหน้าผากจนเสร็จเรียบร้อย เขาก็ลุกขึ้นเพื่อจะเดินทางทำภารกิจต่อ พวกพญาคร้าวทั้งหมดจึงเดินทางกันต่อทว่าเกวียนตรงเบื้องหน้านั้นทำให้พวกเขาสะดุดใจนัก จึงทำให้พวกพญาคร้าวทั้งหมดมุ่งไปยังเกวียนนั้น ชายผู้เป็นพญาหันไปถามลูกสมุนของตนว่าเหตุใดเกวียนขนศพจึงมาหยุดอยู่ตรงนี้ลูกสมุนต่างมองหน้ากันแล้วก็บอกกับชายผู้เป็นนายตนว่าไม่รู้ทางด้านขโมดก็ยืนคิดว่าเกวียนอันนี้ต้องเป็นเกวียนอันที่สองตามหลังตนมาแน่เหตุใดเมื่อวานตนนั่งเกวียนลงมากลับไม่เจอเกวียนอันนี้จอดอยู่เหตุใดเมื่อวานตนนั่งเกวียนลงมากลับไม่เจอเกวียนอันนี้จอดอยู่ แต่ด้วยตอนนี้พวกพญาคร้าวเร่งรีบจะไปเล่นงานพวกท่านเลิศเขาจึงไม่มีเวลามากนักที่จะมานั่งคิดหรือพินิจอะไรให้ถี่ถ้วน พญาคร้าวจึงสั่งให้ลูกสมุนของตนเอาเกวียนอันนี้เข็นลงเนินไปเพื่อจะทำลายหลักฐาน พวกสมุนไม่รอช้าช่วยกันออกแรงผลักเกวียนอันนี้ลงเนินดินไปทว่าขณะที่เกวียนกำลังกลิ้งลงเนินดินไป มันก็เคลื่อนที่ไปทับร่างลูกสมุนที่นอนตายอยู่ก่อนหน้า ด้วยความหนักของเกวียนคันนี้มันเหยียบเสียจนร่างเละเทะเครื่องในกระจัดกระจายออกมาแล้วตัวเกวียนเองก็ไปชนกับต้นไม้พังกระจายพญาคร้าวที่ได้เห็นสภาพร่างเละเทะจึงอ้วกพุ่งออกมาแล้วหันไปด่าลูกสมุนของตนชุดใหญ่ ชายผู้เป็นพญาสั่งให้ลูกสมุนไปจัดการเอาดินกลบให้มันเรียบร้อยจะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ไม่ได้ หากชาวบ้านมาเห็นพานจะทำให้ตื่นกลัวและกล่าวหาตนได้สมุนผู้ติดตามมองหน้ากันอย่างกับเกียงให้ใครลงไปทำทว่าพญาคร้าวที่เห็นตะคอกเสียงดังว่าพวกสมุนทุกคนนั่นแหละที่ต้องไปทำ ชายผู้เป็นสมุนของพญาคร้าวสะดุ้งกับเสียงที่ดังของผู้เป็นนาย พวกมันรีบปรีลงไปทำตามที่พญาคร้าวสั่งต่อทันทีพวกช้างได้แต่ยืนมองแม้ว่าใจชายร่างท้วมจะอ้วกไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วแต่ใบหน้ายังคงทำนิ่งเพื่อจะไม่ให้พญาคร้าวและลูกน้องของตนนั้นดูหมิ่นได้ ไม่นานนักพวกสมุนพญาคร้าวก็จัดการศพเหล่านี้เสร็จชายผู้เป็นดั่งพญาเดินหน้าเพื่อทำภารกิจต่อทันทีตัดมาทางพวกท่านเลิศที่กำลังคลุกตัวอยู่ในโบสถ์กับโทมัสสองคน พวกเขายังคงนอนหลับกันอย่างสบายในโบสถ์นี้เทียนที่เคยส่องสว่างก่อนหน้ามันก็ดับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกท่านเลิศไม่รู้เลยว่าภัยกำลังจะมาถึงตัว จู่ๆเสียงกุกกักเหมือนกับหนูหรือสัตว์อะไรบางอย่างก็ดังขึ้นทำให้ท่านเลิศชายหูดีได้ยินลืมตาตื่นขึ้นมาก่อน เขามองไปรอบๆกายว่าที่นี่มันกี่ยามแล้ว ด้วยที่โบสถ์หลังนี้มันเก่ามากพอควร หน้าต่างจึงมีรูเล็กๆให้แสงจากภายนอกรอดเข้ามาเช้าแล้วหรือท่านเลิศคิดในใจขณะที่มองแสงอันผ่านรูเล็กๆเข้ามาทางหน้าต่างทว่าจู่ๆแสงจากรูหน้าต่างกลับมืดกระทันหันทำให้ท่านเลิศเพ่งมองไปยังรูหน้าต่างนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นทันใดนั้นมีดวงตาดวงหนึ่งมองเพ่งไปยังรูหน้าต่างนั้นเข้ามาชายมาดดีตกใจสะดุ้งขนทั้งตัวนั้นลุกไล่เลียงมาจากขาถึงคอ ท่านเลิศจะอ้าปากตะโกนถามว่าใครทว่าดวงตาคู่นั้นมันก็หายไปเสียก่อน โยม หนีไป เสียงแว่วๆที่มันผ่านตามลมมาผ่านเข้ามากระทบหูท่านเลิศทำให้ท่านเลิศนั้นตาเบิกโพลงมองไปรอบกายเพื่อจะหาว่าเป็นผู้ใดกัน ใจชายวัยกลางคนคิดว่าต้องเป็นเสียงจากตรงหน้าต่างนั้นแน่ ทว่าความรู้สึกของชายมาดดีกลับบอกว่าไม่ใช่ความรู้สึกมันคิดว่าเสียงนี้มันมาจากข้างหลังพระพุทธรูปองค์นี้ ทำให้ท่านเลิศต้องหยิบปืนไฟอาวุธประจำกายของตนขึ้นมาเขาแบกมันเพื่อจะเดินอ้อมมุ่งไปยังหลังองค์พระ ทุกฝีก้าวของชายมาดดีเขาระแวดระวังอย่างเต็มที่ปืนประทับบ่าปลายกระบอกปืนชี้ไปยังทางข้างหน้าแม้ว่ามันจะไม่มีกระสุนก็ตามแต่มันก็มากพอที่จะหลอกศัตรูได้จนท่านเลิศย่างสามขุมเข้าไปใกล้จนถึงองค์พระแล้วปัง ประตูโบสถ์ถูกเปิดเข้ามาอย่างรวดเร็วจนไม้ขัดประตูเก่าๆหักออกจากกันมันกระเด็นปลิวจนลอยมากระแทกกระบาลของโทมัสท่านเลิศตกใจกับเสียงประตูอันกระแทกผนังเสียงดัง เขาหันปืนจ่อไปอย่างทางนั้นพอดีโทมัสชายฝรั่งที่ตกใจไม่ต่างจากท่านเลิศเขากรีดร้องเสียงดังทว่าเสียงของชายฝรั่งกรีดร้องผสมกับชายที่โผล่พรวดเข้ามาเช่นกันทั้งสองหันไปมองร่างนั้นปรากฏเป็นร่างของอาก้วยที่กำลังกรีดร้องด้วยความตกใจ อันมีปืนของท่านเลิศจ่อมาทางของตนอยู่ คำอุทานของท่านเลิศและโทมัสก็ดังขึ้นมาพร้อมกันเรียกชื่อชายชาวจีน ท่านเลิศลดอาวุธลงทันที กล่าวว่าตนนั้นตกใจหมดนึกว่าใครที่แท้เป็นดวงตาของอาก้วยนั่นเองที่แอบมองเข้ามาในโบสถ์ ท่านเลิศกล่าวพลางถอนหายใจโล่งอกอาก้วยเมื่อได้ฟังเรื่องของท่านเลิศพูดชายชาวจีนนั้นทำสีหน้างงงวยทันที ย้อนถามกลับไปว่าดวงตาไหนตนเพิ่งจะมาถึงที่นี่แหละช่างเรื่องนั้นมันไปก่อนตอนนี้ พวกพญาคร้าวกำลังจะบุกมาที่นี่แล้ว อาก้วยพูดด้วยท่าทีที่รีบร้อนทำให้ท่านเลิศกับโทมัสตกใจอีกครั้งชายมาดีรีบบอกให้โทมัสลุกขึ้นเก็บข้าวเก็บของออกจากที่นี่ให้ไวที่สุด ไม่ถึงอึดใจพวกเขาก็เก็บข้าวเก็บของจนเสร็จ ด้วยที่สัมภาระไม่ได้มากมายอะไรจึงไม่ต้องเสียเวลามากนักพวกท่านเลิศไม่รอช้าผงพรวดวิ่งออกจากประตูหนีไป ชายทั้งสามมุ่งตรงไปยังป่าด้านหลังของโบสถ์ทันที ทว่ามันก็เป็นเวลาเดียวกันที่พวกพญาคร้าวถึงหน้าประตูวัดร้าง พวกพญาคร้าวนั้นเห็นหลังไวๆของชายทั้งสามกำลังวิ่งมุ่งไปยังในป่าข้างหลังโบสถ์พอดี พญาคร้าวตะโกนดังลั่นให้ไปจับพวกมันให้ได้ พวกลูกสมุนไม่รอช้าออกตัววิ่งตามหลังพวกท่านเลิศไป ด้วยที่เสียงดังของพญาคร้าวทำให้พวกท่านเลิศต้องหันหลังกลับมามองพวกชายมาดดีตกอกตกใจกับกองลูกสมุนพญาคร้าวที่อาวุธครบมือกำลังวิ่งปรีมาทางพวกตนเช่นกันทำให้ท่านเลิศตะโกนดังว่าหนี แม้ว่าท่านเลิศจะไม่บอกอาก้วยกับโทมัสก็ติดเกียร์หมาซอยทีอยู่แล้ว พวกสมุนพญาคร้าววิ่งนำไปก่อนโดยปล่อยให้นายตนเดินตามหลังจนพวกสมุนวิ่งหายเข้าไปในป่าตามพวกท่านเลิศไป ระหว่างที่พวกพญาคร้าวกำลังเดินตามสมุนของตนจู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงลอยตามลมมากระทบหูกลุ่มพญาคร้าวเลิกสร้างเวรสร้างกรรมเถิด ทว่าขโมดกลับตะโกนลั่นกลับไปว่าก่อนที่จะมาบอกตนไปจัดการเวรกรรมของตนเองให้ได้เสียก่อน คำพูดของขโมดทำให้พญาคร้าวช้างและลูกสมุนช้างอีกสามคนหันมาจ้องพ่อหมอคนนี้เป็นตาเดียวกัน พญาคร้าวรีบถามทันทีว่าพูดกับใครขโมดบอกแต่เพียงว่าเปล่าก็แค่พูดกับผีตายโหงตนหนึ่งขโมดพูดด้วยท่าทีที่หยิ่งผยองพวกพญาคร้าวได้แต่พยักหน้าพร้อมกับอ้าปากค้างไปด้วย หากเช่นนั้นพวกเราก็รีบเดินกันต่อเถอะ พญาคร้าวกล่าวไม่นานทั้งหมดก็เดินผ่านลานว่างของวัดไปถึงปากทางเข้าป่าที่พวกท่านเลิศวิ่งเข้าไป ขาของพวกพญาคร้าวกำลังจะก้าวเข้าไปแต่ก็ยังไม่ทันได้เหยียบถึงพื้นดิน เสียงร้องของชายฉกรรจ์ดังมาก่อนเสียงหนึ่ง ไม่ถึงอึดใจก็มีเสียงที่สองและเสียงที่สามก็ตามมาผ่านไปอีกเพียงครู่เดียวเท่านั้นก็มีเสียงแหกปากร้องลั่นป่ากับฝีเท้าที่ซอยถี่ดังมาอีกทีหนึ่ง ไม่นานปรากฏร่างชายฉกรรจ์สมุนพญาคร้าวทั้งสอง วิ่งหน้าตาตื่นออกมาจากป่าแห่งนี้ ลูกสมุนทั้งสองรีบวิ่งมาหลบหลังพญาคร้าวในตนอย่างตัวสั่น ทำให้พวกพญาคร้าวถามว่าเกิดอะไรขึ้น สมุนที่เหลือน้ำตาคลอต่างพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่าตายตายหมดแล้วพญาคร้าวรีบถามว่าใครตาย ก็คนอื่นๆพวกมันตอบกลับชายผู้เป็นดั่งพญาทันที ทำให้พญาคร้าวเริ่มหวาดระแวงที่จะเข้าป่านี้ไป อย่างไรเสียเขาก็ไม่ใช่คนที่จะเอาชีวิตไปเสี่ยงในที่ลี้ลับแบบนี้พญาคร้าวจึงออกคำสั่งทันทีไปยังช้างชายร่างท้วมข้างกายว่า ให้พาลูกสมุนของตนตามพ่อหมอขมดเข้าไปในป่านี้ ช้างที่ได้ยินคำสั่งหันขวับมองหน้าพญาคร้าวทันที เขาส่งสายตาปานจะอ้อนวอนว่าอย่าเป็นตนเลย ทว่าพญาคร้าวก็ไม่สนใจเขาก็ยังพูดกับช้างต่ออีกว่า หากไม่ทำตามตนจะยึดบ้านและปลดจากการเป็นนายท่าเสีย จะกลัวอะไรไปกับท่านขโมดนี่ไง พญาคร้าวกล่าวแกมขู่ไปด้วย ทำให้ชายร่างท้วมไม่มีทางเลือกมากนักประจวบกับพ่อหมอขโมดเขาเดินนำหน้าไปทันทีราวกับว่าใจชายพ่อหมอคนนี้นั้นเขาไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นช้างจึงจำเป็นเดินตามขโมดพร้อมกับลูกสมุนสามคนที่ต้องตามนายอย่างช้างไปด้วย ทางฝั่งของพญาคร้าวบัดนี้ยืนนิ่งมองตามหลังพวกขโมดไป เกิดอะไรขึ้นวะ พญาคร้าวถามสมุนผู้กลัวจนตัวสั่นที่นั่นมันมีแต่ภูตผียังมีปีศาจอีกด้วยลูกสมุนกล่าวอย่างลุกลวกทำให้พญาคร้าวนั้นไม่เข้าใจนัก จึงบอกให้ทั้งสองตั้งสติเล่าเรื่องราวให้มันดีกว่านี้ สมุนรายหนึ่งจึงตั้งสติรวบรวมสมาธิบอกว่าพวกตนนั้นไม่ทันได้เห็นตัวผู้สังหารพวกตนเลยแม้แต่น้อย ตอนพวกเรากำลังเดินเรียงแถวตามพวกไอ้เลิศไปพวกเรายังเห็นหลังไวๆของไอ้เลิศห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าวจู่ๆชายคนแรกที่เดินนำหน้าก็มีบาดแผลจากการออกมาจากคอโดยบาดแผลนั้นเหมือนกับโดนของมีคมอย่างดาบบาดจนลึก ส่วนคนที่สองโดนกับดักสัตว์ที่จู่ๆมันพุ่งมาจากที่ใดก็ไม่รู้ ไม้แหลมจำนวนมากพุ่งเข้าใส่เสียบร่างมันตายคาที่ ส่วนคนสุดท้ายเกิดอาการบ้าเอาดาบปาดคอตัวเอง พวกตนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็รีบวิ่งหนีออกมาทันทีเนี่ยแหละขอรับ ชายฉกรรจ์ลูกสมุนของพญาคร้าวกล่าวอย่างตื่นกลัวทำให้พญาคร้าวที่ได้ฟังเรื่องราวของลูกสมุน หน้าของชายคนนี้ซีดเผือกจนเห็นได้ชัดทันทีเขารู้สึกคิดถูกนักที่ไม่ได้เข้าไปอย่างน้อยส่งสมุนตามพวกมันไปห้าคนแต่เหลือกลับมาสองคนก็ยังดีให้พวกมันเป็นองครักษ์ปกป้องตนจนกว่าพวกขโมยจะออกมามันคงกินเวลาไม่นานเท่าไหร่นัก ใจพญาคร้าวคิดตัดมาทางของพวกขโมยที่บัดนี้ชายทั้งห้ากำลังเดินเข้าไปในป่าลึก ไม่นานนักพวกเขาก็เห็นศพของสมุนพญาคร้าว รายแรกตายด้วยแผลฉกรรจ์ที่คอ รายที่สองโดนท่อนไม้เสียบร่างตายอย่างน่าอนาถส่วนรายที่สามก็มีแผลฉกรรจ์ที่คอตนเองเหมือนกัน มือของชายคนนี้ยังคงกำดาบในมือแน่น พวกขโมดและช้างที่เห็นการตายสยองนี้เขาต่างมองไปรอบกายตั้งท่าระวังกันอย่างที่สุดเหตุไม่รู้ว่าจะมีอะไรพุ่งเข้ามาเล่นงานชายพวกนี้ ทันใดนั้นหนึ่งในลูกสมุนของช้างก็ตะโกนเรียกทุกคนดังลั่น มันร้องเสียงหลงพร้อมกับชี้ไปยังทิศหนึ่งทำให้พวกคนที่เหลือมองตามนิ้วมือนั้นไป เห็นอีกสองร่างของสมุนพญาคร้าวมีแผลฉกรรจ์ตามร่างกายเวอะหวะราวกับพวกเขาโดนของมีคมฟันอย่างไม่ปราณีฝีมือของพวกไอ้เลิศหรือ ไอ้ยมหนึ่งในสมุนช้างกล่าวด้วยท่าทีกลัวๆไม่ใช่ เป็นฝีมือของชายคนนี้ขโมดกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่ง พวกช้างมองตามนิ้วขโมดไป ชายผู้เป็นดั่งหมอผีชี้ไปยังร่างชายที่กำดาบแน่นช้างมองแล้วเงยหน้าขึ้นด้วยหน้าตาที่ตื่นกลัว แล้วสองคนที่วิ่งออกจากป่าไปมันคือใครช้างตั้งคำถามด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำขโมดเมื่อได้ยินถึงกับออกตัววิ่งกลับไปยังทิศทางเดิมทันทีทางฝั่งของพญาคร้าวบัดนี้เวลาก็เริ่มเย็นมากแล้ว ทำให้พญาคร้าวที่ยืนรอขโมดอยู่เริ่มมีอาการเบื่อหน่ายเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว พญาคร้าวจึงคิดว่าวันนี้คงพอเท่านี้ก่อน จะให้ออกตามล่าพวกไอ้เลิศค่ำๆมืดๆเดี๋ยวจะโดนมันเล่นงานตายเสียเปล่าๆ พญาคร้าวหันหลังเดินจะกลับเรือนตนทันที เสียงนกการ้องดังลั่นวัด พญาคร้าวจึงแหงนหน้ามองไปยังท้องฟ้าที่เริ่มกลายเป็นสีส้ม เขาถอนหายใจเบาๆเบื่อกับวันที่เสียลูกสมุนไปหลายคน แล้วจากนั้นพญาคร้าวก็เดินต่อทว่าชายผู้เป็นดั่งพญากลับไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าของลูกสมุนของตนสองคนเลย พญาคร้าวจึงหันหลังกลับไปดูว่าพวกมันกำลังทำอะไรอยู่ทำไมยังไม่กลับเรือนกันอีก เมื่อหันกลับไปพญาคร้าวก็ยังเห็นลูกสมุนของตนยังคงตามตนมาอยู่ห่างๆ พญาคร้าวจึงเรียกเสียงดังว่าให้ตามมาไวๆ ตนนั้นอยากจะกลับเรือนเสียเต็มที่แล้ว พี่ลี้พี่ไลอะไรอยู่ได้เดี๋ยวตนก็ทิ้งให้นอนกับผีที่นี่เลยพญาคร้าวกล่าว ด้วยที่แสงรอบๆเริ่มหมด ทำให้พญาคร้าวมองไม่เห็นหน้าลูกน้องของตนนัก แต่ท่าทางของพวกมันแปลกๆทำไมเดินก้มหน้าก้มตากันด้วย พญาคร้าวคิดในใจ หรือว่าพวกมันยังคงผวากันไม่หาย ชายผู้เป็นดั่งพญาคิดต่อ แล้วเขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเขาเพียงแต่เดินจะกลับเรือนของตนให้ไวที่สุดเท่านั้น จู่ๆหางตาของพญาคร้าวก็เห็นแสงสีเขียวเปล่งออกมาทางกุฏิเก่าเขารีบหันไปมองจ้องไปทางนั้นทันที ทว่ามันกลับกลายหายไปซะแล้วพญาคร้าวที่กำลังยืนมองใจเขานั้นคิดว่าตนนั้นตาฝาดไปแล้วเขาก็คิดจะเดินต่อทันใดนั้นเสียงดังโครมครามดังมาจากกุฏิเก่าหลังหนึ่งที่อยู่ในสุด ใจพญาคร้าวเริ่มตกอยู่ที่ตาตุ่มเขาคิดได้ทันทีว่าที่แห่งนี้มันมีแค่พวกตนสามคนเท่านั้น ไม่มีทางที่จะมีเสียงอะไรตรงนั้นได้ พญาคร้าวเริ่มใจไม่ดีนัก เขาเริ่มค่อยๆเดินถอยหลังเพื่อจะไปยังสมุนของตนสองคนนั้นอย่างไรเสียตนนั้นก็ยังมีเพื่อนสองคนเสเสียงอะไรวะ พญาคร้าวกล่าวอย่างติดติดขัดขัดอันเกิดจากความกลัวเสียงของวัฏจักรเวรกรรมคำพูดเย็นๆเอื่อยๆตอบมาที่ชายผู้เป็นดังพญาทำให้พญาคร้าวเฉงนกับคำตอบหนึ่งในลูกสมุนของตนนักเขาจึงหันหน้าจะไปถามความหมายที่ลูกสมุนตนนั้นพูดทันใดนั้นใบหน้าของพญาคร้าวประจันหน้ากับลูกสมุนหน้าเวอระยะห่างยังไม่ถึงคืบพญาคร้าวตาเบิกโพรงมองหัวจรดเท้าเห็นตรงช่วงตั้งแต่ขาลงไปไม่มีส่วนใดสัมผัสกับพื้นเลยด้วยความตกใจพญาคร้าวหันไปอีกทางหนึ่งที่มีลูกสมุนอีกคนทว่าใบหน้าของเขานั้นก็ไม่ได้เละเหมือนกับอีกคน พญาคร้าวจะพูดขอความช่วยเหลือว่าเจอผี ทว่าเมื่อมองดูดีๆว่าร่างกายนี้ก็ค่อยๆมีเลือดไหลซึมออกมา จนเครื่องในตับไตไส้พุงหล่นลงมากองที่เท้าของมัน พญาคร้าวอ้าปากจะกรีดร้องด้วยความกลัวทว่าบัดนี้ร่างกายไม่ฟังตนอีกแล้วมันแข็งทื่อจนไปไหนไม่ได้อีก กูกูว่าแล้วทำไมไม่ได้ยินเสียงเดิน พญาคร้าวพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเขาปล่อยของเหลวลดกางเกงออกมาจนน่าสมเพช เขาตัวสั่นขยับร่างกายไม่ได้ประจวบกับไอ้ลูกสมุนสองตัวนี้มันก็เดินเข้ามาใกล้ร่างพญาคร้าวทันใดนั้นบทคาถาถูกท่องเสียงดังสนั่นมาแต่ไกล พญาคร้าวกรอกตาไปมาตามเสียงนั้น เห็นเป็นขโมดวิ่งมาทางตน ใช้บางอย่างซัดใส่ผีสองตนนี้จนมันร้องโหยหวนเสียงดังสนั่น ประจวบกับพญาคร้าวสิ้นสติพอดี ทางด้านของทันเลิศอากล้วยและโทมัสที่กำลังเดินเข้าไปในป่ายิ่งเดินเท่าไหร่ก็ไม่รู้ทิศทางว่าจะไปทางใด ทันใดนั้นพวกเขาก็เจอเรือนไม้ยกพื้นเก่าๆหลังหนึ่งตั้งอยู่เบื้องหน้า พร้อมกับร่างชายคนหนึ่งที่ยืนหันหลังตรงหน้าเรือน พรานคง ท่านเลิศอุทานขึ้นมา เอาล่ะครับ การเล่นงานของพวกท่านเลิศในครั้งนี้ของพญาคร้าวทำไม่สำเร็จ ทำให้คนที่โดนเล่นงานซะเองคือพวกพญาคร้าว แล้วใครคือคนที่ปลิดชีพลูกสมุนพญาคร้าวพรานคงแกกลับมาแล้วจริงๆหรือ ไอ้ทิ้งหายไปไหนกันโปรดติดตามในตอนหน้าหมู่บ้านลับแลกำเนิดปอบ หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมเสมอไม่เชื่ออย่าลบหลู่